สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นการแปลเนื้อหาที่น่าสนใจจากช่อง Mental Dose สำหรับชื่อคลิปต้นฉบับก็คือ Sign that someone close to you secretly hate you คาร์ล ยุง ชื่อคลิปนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ รู้ทันสัญญาณที่บ่งบอกว่า คนใกล้ชิดอาจกำลังเกลียดคุณอย่างลับๆ โดยคาร์ล ยุง คุณเคยพบคนใกล้ตัวที่ดูเหมือนพูดจาด้วยถ้อยคำที่เป็นมิตร แต่ในระดับของสัญชาตญาณคุณกลับรู้สึกว่า มีอะไรบางอย่างที่ช่างไม่ตรงกันเอาเสียเลย คุณเคยเกิดความรู้สึกไม่สบายใจลึกๆ ราวกับเป็นสัญชาตญาณที่บ่งชี้ว่า มีบางอย่างที่มืดมน ซุกซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มนั้นบ้างหรือไม่ คาร์ล ยุง หนึ่งในนักวิชาการด้านจิตใจของมนุษย์ ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดได้พูดถึงแนวคิดพื้นฐานนั่นก็คือ เงามืดหรือ shadow เงามืดคือส่วนหนึ่งที่ซุกซ่อนอยู่ภายในตัวเรา ที่เรามักปฏิเสธการดำรงอยู่ของมัน ทว่าบ่อยครั้งมันก็เผยตัวออกมาในวิธีการที่เราปฏิบัติตัวต่อผู้อื่น และเมื่อมีใครสักคนได้เกิดความรู้สึกเกลียดชัง อิจฉาริษยา หรือขุ่นเคืองใจ คนคนนั้นก็มักจะซุกซ่อนความรู้สึกนั้นเอาไว้ ทว่าไม่เคยมีใครที่สามารถซ่อนมันได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย สัญญาณเหล่านี้ยังคงอยู่ที่นั่น พวกมันละเอียดอ่อน แต่ไม่มีทางผิดพลาดได้ และวันนี้ผมจะมาเปิดเผยสัญญาณที่ชัดเจน 8 ประการ ที่เผยให้เห็นว่ามีคนใกล้ชิดกับคุณที่มีความรู้สึกเป็นศัตรู ถึงแม้ว่าพวกเขาจะพยายามที่จะซ่อนมันเอาไว้อย่างยิ่ง แต่ก็ทำได้ไม่สำเร็จเลย โปรดระมัดระวังเอาไว้ เพราะสัญญาณข้อที่ 8 นั้น เป็นสัญญาณที่อาจจะร้ายกาจที่สุด และอาจทำให้มุมมองของคุณที่มีต่อใครบางคนเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล สัญญาณที่ 1 การดูถูกที่แฝงตัวในรูปของการเสียดสี ความเกลียดชังนั้นไม่ได้แสดงตัวออกมาอย่างเปิดเผยเสมอไป บางคนชอบแสดงออกด้วยมุกตลกแบบประชดประชัน จิกกัดหรือเหน็บแนม พวกเขาชอบล้อเลียนสิ่งต่างๆที่รู้ว่าเป็นความอ่อนไหวสำหรับคุณ ซึ่งเมื่อคุณพยายามชี้ให้เขาเห็น เขากลับตอบคำถามด้วยคำว่าแหมก็แค่ล้อเล่นนิดๆหน่อยๆ อย่าใจน้อยไปหน่อยเลย หรือเธอนี่ช่างไม่รู้ทันเอาเสียเลยเป็นต้น พฤติกรรมนี้ค่อนข้างละเอียดอ่อน เพราะมันจะทำให้คุณเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ ในขณะที่อีกฝ่ายกลับแสดงท่าทีว่าเป็นการแสร้งทำให้เป็นเรื่องล้อเล่น โดยไม่มีเจตนาร้าย ในความเป็นจริงแล้ว การเสียดสีซ้ำๆเกี่ยวกับบางหัวข้อ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากของการดูถูกที่ซ่อนเร้นอยู่ หากว่าเรื่องตลกของคนคนนั้นทำให้คุณเกิดความรู้สึกอับอาย หรือรู้สึกเหมือนกำลังโดนดูถูก เหนือสิ่งอื่นใด หากมุกตลกนั้นได้ถูกพูดถึงซ้ำๆเกี่ยวกับหัวข้อหนึ่งเดียวเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน นั่นอาจไม่ใช่แค่เป็นเรื่องตลกเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญญาณของความเกลียดชังที่ถูกเก็บกดเอาไว้ด้วย ยุงระบุว่าเงามืดส่วนตัวของเรานั้น มักจะถ่ายทอดไปสู่คนอื่นๆ ในลักษณะที่แนบเนียน และบางครั้งมันก็เกิดขึ้นแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำ เมื่อมีคนใช้การเสียดสีซ้ำๆเพื่อโจมตีลักษณะทางบุคลิกภาพของคุณในบางแง่มุม ไม่แน่นะครับ คนคนนั้นเองต่างหากที่กำลังเปิดเผยส่วนหนึ่งของตัวเอง ที่เขาไม่สามารถยอมรับได้ สัญญาณที่ 2 การบ่อนทำลายอย่างแอบแฝง หากคนใกล้ชิดของคุณเกิดความรู้สึกถูกคุกคามจากความสำเร็จ หรือการเติบโตของคุณ พวกเขาอาจพยายามทำลายล้างในลักษณะที่เป็นความแยบยลก็เป็นได้ การบ่อนทำลายคุณสามารถเกิดขึ้นในแบบที่ไม่ชัดเจนและตรงไปตรงมาเสมอไป บางครั้งมันก็แสดงออกมาในรูปแบบคำแนะนำผิดๆ การสื่อสารผิดๆ หรือความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ ซึ่งเมื่อนำมารวมกันแล้วจะไปขัดขวางไม่ให้คุณบรรลุเป้าหมาย เพื่อนหรืออาจเป็นสมาชิกในครอบครัวที่ลืมบอกข้อมูลสำคัญๆบางอย่างแก่คุณ โดยไม่ให้รายละเอียดที่จำเป็น หรือทำให้สิ่งต่างๆซับซ้อนขึ้น โดยทำเป็นไม่ได้ตั้งใจ ไม่แน่ว่าเขาคนนั้นอาจไม่ได้ขาดสติเหมือนที่กำลังเห็นอยู่ก็เป็นได้ หากเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในช่วงเวลาที่สำคัญ นั่นอาจเป็นเวลาที่คุณจะต้องกลับมาถามตัวเองว่า เหตุการณ์เหล่านี้มันใช่เรื่องบังเอิญจริงๆหรือไม่ การสังเกตความสม่ำเสมอของพฤติกรรมเหล่านี้ จะช่วยระบุได้ว่ามีความปรารถนาอย่างไม่รู้ตัวที่จะทำลายคุณบ้างไหม ยุงได้อธิบายไว้ว่า เมื่อบุคคลขาดความกล้าที่จะเผชิญกับความล้มเหลวของตัวเอง พวกเขาอาจถ่ายทอดความรู้สึกหงุดหงิดของเขาไปสู่ผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว โดยเป็นการไปขัดขวางคนอื่นๆ เพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกที่ด้อยค่าของตัวเขาเอง สัญญาณที่ 3 การแข่งขันแบบเงียบๆ เมื่อมีใครบางคนที่ไม่สามารถยอมรับได้ว่าคุณประสบความสำเร็จในบางสิ่ง จนทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเอาชนะคุณให้ได้ ทุกครั้งที่คุณได้รับชัยชนะบางอย่าง คนคนนั้นจะพยายามเบี่ยงเบนความสนใจมาที่ตัวของเขาเอง หรือไม่ก็เป็นการลดทอนความสำคัญในเรื่องราวความสำเร็จของคุณ หากคุณแบ่งปันข่าวดีแทนที่จะแสดงความยินดีกับคุณด้วย เขากลับตอบสนองด้วยบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขาเอง หากคุณบอกความสำเร็จของคุณ เขาก็จะรีบพูดว่า ฉันก็ประสบความสำเร็จบางอย่างที่คล้ายคลึงกัน หรืออาจถึงขั้นดีกว่าคุณด้วยซ้ำ การแข่งขันแบบไม่ได้พูดออกมานี้ มักเกิดจากความไม่มั่นใจในตัวเองอย่างลึกซึ้ง ผู้ที่ทำแบบนี้บ่อยครั้งไม่สามารถทนเห็นคุณเปล่งประกายได้ เพราะสิ่งนี้จะเป็นการตั้งคำถามถึงความเคารพตัวเองที่เขามีอยู่ หากการสนทนาทุกครั้งกับคนคนนี้กลับกลายเป็นการแข่งขันประชันกัน ก็มีแนวโน้มอย่างสูงว่า นั่นเป็นการแสดงออกถึงความแค้นที่หลบซ่อนอยู่เบื้องหลัง ยุงได้บอกไว้ว่าการถ่ายทอดเงามืดออกไป เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนมองเห็นคุณสมบัติในตัวผู้อื่น ที่เขาเองไม่สามารถพัฒนาขึ้นมาได้ ด้วยเหตุนี้ผู้ที่รู้สึกว่าด้อยกว่า จะพยายามดูถูกคุณหรือแข่งขันกับคุณ เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับความรู้สึกไม่เพียงพอของเขาเอง สัญญาณที่ 4 คือการสนับสนุนแบบผิวเผิน ผู้ที่เกลียดคุณอย่างลับๆ อาจพยายามปกปิดมันด้วยความดีแบบผิวเผิน ที่ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นเลย เมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือ เขาจะลดทอนความสำคัญของปัญหา หรือหาข้อแก้ตัวสำหรับการไม่ให้ความช่วยเหลือกับคุณ เมื่อคุณประสบความสำเร็จ ความกระตือรือร้นของเขาจะดูเหมือนถูกบังคับ หรืออาจไม่มีอยู่เลยด้วยซ้ำ ทัศนคติแบบนี้สามารถเห็นได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะในช่วงเวลาสำคัญของชีวิตคุณ หากคุณได้สังเกตเห็นว่าใครบางคนที่มีความใกล้ชิด มักจะไม่ว่างอยู่เสมอในช่วงเวลาที่สำคัญ หรือตอบสนองต่อความสำเร็จของคุณอย่างเฉยเมย พวกเขาอาจไม่ได้รู้สึกดีกับคุณอย่างแท้จริงก็เป็นได้ การขาดการสนับสนุนที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรับรู้ได้เสมอไป แต่จะเห็นได้อย่างชัดเจนเมื่อเวลาผ่านไป จากการสังเกตปฏิกิริยาของบุคคลนั้นๆ ในช่วงเวลาแห่งความสำเร็จหรือความยากลำบากของคุณก็ได้ ยุงได้กล่าวไว้ว่าการแยกส่วนของอัตตาเป็นนกลไกที่ทำให้ใครบางคนขาดความผูกพันทางอารมณ์กับผู้อื่น ซึ่งอาจนำไปสู่ความเย็นชา และไม่สามารถช่วยเหลือผู้คนที่อยู่รอบข้างได้ สัญญาณที่ 5 การควบคุมที่ปลอมตัวมาเป็นความเอาใจใส่ มีใครบางคนที่พยายามควบคุมชีวิตคุณอยู่ โดยอ้างว่าทำไปเพื่อผลประโยชน์ของคุณเอง พวกเขาอาจบอกคุณว่าต้องทำอะไรบ้าง เขาจะคอยวิพากษ์วิจารณ์ทุกทางเลือกของคุณ และตั้งคำถามเกี่ยวกับความสามารถในการตัดสินใจของคุณ ซึ่งเจตนาที่เขามีอยู่นั้นไม่ได้ต้องการที่จะให้ความช่วยเหลือคุณเลย แต่เขากำลังต้องการทำให้คุณรู้สึกว่าจะต้องพึ่งพาเขาต่อไปก็เท่านั้นเอง รูปแบบของการควบคุมนี้อาจเป็นสิ่งที่รับรู้ได้ยาก เพราะมันมักจะปลอมตัวมาในรูปแบบของคำแนะนำที่เปี่ยมด้วยความรักและความห่วงใย ตัวบ่งชี้ที่สำคัญก็คือ พวกเขาทำให้คุณเกิดความรู้สึกอย่างไรบ้าง หากกลายเป็นว่าหลังจากได้รับคำแนะนำแต่ละข้อแล้ว มันกลับทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคง แทนที่จะมั่นใจมากขึ้น คุณอาจกำลังเผชิญกับการควบคุมอีกรูปแบบหนึ่ง ยุงได้กล่าวไว้ว่า ความจำเป็นในการควบคุมผู้อื่นนั้น เกิดจากความกลัวอย่างลึกซึ้ง ต่อความวุ่นวายที่อยู่ภายใน ผู้คนที่ไม่สามารถจัดการความไม่แน่นอนของตัวเองได้ จะพยายามเข้าไปควบคุมชีวิตของผู้อื่นแทน เพื่อที่เขาคนนั้นจะได้ไม่ต้องไปจัดการกับความไม่มั่นคงภายในของตัวเอง สัญญาณที่ 6 การวิพากษ์วิจารณ์และการนินทาผู้อื่น คนที่มีความรู้สึกเชิงลบต่อคุณ มักจะไม่แสดงออกมาโดยตรง แต่พวกเขาชอบที่จะพูดคุยเรื่องของคุณกับคนอื่นๆ โดยเผยแพร่คำวิพากษ์วิจารณ์ และข้อมูลที่บิดเบือนเกี่ยวกับตัวคุณ พฤติกรรมนี้ถือว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่ง เพราะมันมักจะส่งผลต่อคุณโดยอ้อม บ่อยครั้งมันก็จะเกิดขึ้นในแบบที่คุณไม่รู้ตัวเลย จนกระทั่งคุณได้รับผลลัพธ์ที่ตามมาแล้ว หากคุณสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในทัศนคติของคนรอบข้าง โดยที่ไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน หากว่าเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานของคุณเริ่มทำการหลีกเลี่ยง หรือแสดงท่าทีเย็นชาต่อคุณ ก็มีความเป็นไปได้ว่ามีใครบางคนที่กำลังเผยแพร่ข้อมูลเชิงลบเกี่ยวกับคุณอยู่ ข่าวลือที่เป็นเท็จหรือเกินจริง เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในมือของผู้ที่ถือโทษโกรธเคือง เพราะข่าวลือแบบนี้จะทำลายชื่อเสียงของคุณ และค่อยๆทำลายภาพลักษณ์ที่มีต่อสาธารณะของคุณด้วย คาร์ล ยุงอธิบายไว้ว่า ความต้องการทำให้ผู้อื่นเสื่อมเสียชื่อเสียง บ่อยครั้งคือความพยายามแบบไม่รู้ตัว เพื่อถ่ายทอดความไม่มั่นคง และความเปราะบางที่เขามีอยู่ไปสู่คนอื่นๆ บุคคลที่รู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าหรือไม่พอใจ จะพยายามสร้างสมดุลให้กับความรู้สึกไม่พอใจของตัวเอง โดยทำให้คนอื่นเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วย กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ ผู้ที่พูดไม่ดีเกี่ยวกับคุณ อาจกำลังเปิดเผยเรื่องราวของเขาเอง มากกว่าเรื่องราวของคุณด้วยซ้ำไป สัญญาณที่ 7 ความขุ่นเคืองที่มีต่อความสำเร็จของคุณ คนที่ห่วงใยคุณอย่างแท้จริง เขาจะมีความสุขเมื่อคุณไปถึงจุดหมาย พวกเขาให้การสนับสนุนคุณในช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ก็ยังเฉลิมฉลองชัยชนะของคุณอีกด้วย เพราะพวกเขามองว่าความสำเร็จของคุณคือสิ่งที่เป็นบวกและคุ้มค่า ในทางกลับกัน ผู้ที่โกรธแค้นคุณมักจะพยายามปกปิดความรำคาญของเขาเอง คุณสามารถรับรู้ได้จากปฏิกิริยาเย็นชาของพวกเขา การเปลี่ยนหัวข้อพูดคุยกระทันหัน หรือการพยายามลดความสำคัญของความสำเร็จของคุณ หากคุณแบ่งปันความสำเร็จ พวกเขาจะตอบกลับด้วยท่าทีเฉยเมยว่า ก็ดีนะ หรือเปลี่ยนโฟกัสมาที่ตัวเองทันที พวกเขาอาจกำลังอิจฉา หรือพยายามจัดการความรู้สึกของการแข่งขันได้อย่างไม่ค่อยดีนัก คำอธิบายถึงการไม่สามารถชื่นชมยินดีต่อผู้อื่นได้ เป็นสิ่งที่เปิดเผยให้เห็นถึงความขัดแย้งภายใน ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ซึ่งความสำเร็จของผู้อื่นจะกลายเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจถึงข้อบกพร่องของเขาเอง สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เพราะการเห็นคุณบรรลุสิ่งที่คุณต้องการกลับกลายเป็นการเน้นย้ำถึงสิ่งที่เขาเองไม่สามารถบรรลุได้ในแบบคุณ ผู้ที่รู้สึกแบบนี้มักจะพยายามลดทอนความสำคัญของความสำเร็จของคุณด้วยคำว่า ก็ไม่เห็นจะสำคัญขนาดนั้นเลย ฉันก็เคยทำสิ่งเดียวกันนี้เมื่อไม่นานมานี้เอง หรือคุณน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ คำพูดประเภทนี้ไม่ใช่แค่ความคิดเห็น แต่มันเป็นสัญญาณของความร้อนใจที่แอบแฝงอยู่ภายใน หากคุณสังเกตเห็นว่าคนรอบข้างที่เฉลิมฉลองชัยชนะของคุณได้อย่างยากยิ่ง อีกทั้งยังแสดงท่าทีรำคาญแทนที่จะเป็นความสุข เป็นไปได้ว่าลึกๆแล้ว พวกเขาอาจรู้สึกบางอย่างที่แตกต่างไปจากสิ่งที่เขาแสดงออกมาให้คุณเห็น สัญญาณที่ 8 ข้อสุดท้าย การแสดงออกด้วยความเกลียดชังที่ซุกซ่อนอยู่อย่างละเอียดอ่อน สิ่งเหล่านี้มักจะแสดงออกมาไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยทัศนคติและสัญญาณที่เขาไม่ได้ตั้งใจ การหลบสายตาในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม รอยยิ้มฝืนๆ การเปลี่ยนแปลงการแสดงออกอย่างกระทันหัน หรือความเงียบที่ตึงเครียด สามารถเป็นสิ่งที่สื่อความหมายได้มากกว่าคำพูดเป็นพันๆคำ หลายคนพยายามปกปิดความรู้สึกของตัวเอง แต่ร่างกายมักจะเปิดเผยอารมณ์ที่ลึกซึ้งที่สุดอยู่เสมอ หากใครบางคนเสแสร้งทำเป็นชื่นชมคุณ แต่ในใจเขากลับรู้สึกเป็นศัตรูกับคุณ คุณจะสังเกตเห็นได้จากท่าทางในแบบที่ละเอียดอ่อน มือของเขาอาจจะเกร็งเมื่อคุณพูดถึงความสำเร็จ น้ำเสียงอาจเปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อเขาชื่นชมคุณ หรือเขาอาจจะหลีกเลี่ยงการสบตาในบางช่วงเวลา คาร์ล ยุงได้บอกไว้ว่า ร่างกายและจิตใต้สำนึกไม่เคยโกหก แม้แต่ในตอนที่ใครบางคนพยายามซ่อนความรู้สึกเอาไว้ แต่ภาษากายที่ไม่ใช่คำพูดจะทรยศพวกเขาอยู่เสมอ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ จิตสำนึกของคนคนหนึ่งสามารถสวมหน้ากากได้ แต่ร่างกายเป็นสิ่งที่ตอบสนองต่ออารมณ์ที่แท้จริงเท่านั้น หากคุณเกิดความรู้สึกตึงเครียด ความไม่สบายใจ หรือความเย็นชาในตัวบุคคลนั้น ขอให้คุณลองใช้สัญชาตญาณของตัวเองดู คุณอาจสามารถรับรู้ได้ถึงสัญญาณที่จิตสำนึกประสบปัญหาในการหาเหตุผลก็เป็นได้ การที่คุณจะสามารถรับรู้สัญญาณเหล่านี้ได้ ต้องการความสนใจ เพราะคำพูดอาจเป็นสิ่งที่สามารถหลอกลวงกันได้ แต่ภาษากายและรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจะเปิดเผยให้เห็นความเป็นจริงอยู่เสมอ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับหัวข้อในวันนี้ ก็สามารถเขียนคอมเมนต์ให้ได้อ่านข้างล่างกันเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ